สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟซีบอสโจ ยมนินทร์ พ้อกันยามเช้า อากาศกรุงเทพฯ ก็ใช้ได้อยู่เด้พี่น้อง ทรงสีหนาวๆ เย็นๆ แน่อยู่เด้ คันแม่นก็ได้ ขึ้นไปฟิงแดดหนึ่งหั่น ฟิงไปฟิงมาทรงสีฮ้อน ก็เลยลงมาเว้ากับพี่กับน้องยามมื้อเช้าซะก่อนนะครับ สวยมาแล้วจักตี้ก็สิหาเฮ็ดแนวอยู่แนวอยากซั่นตั๊ว แม่นบ่พี่น้อง ก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แนวอยู่แนวอยากซั่นตั๊ว มื้อนี้สิได้หยังสู่พี่สู่น้องกินก็ติดตามมาเบิ่งนะครับ ว่าเฮาสิได้หยังสู่กันกินมื้อนี้เนาะ เอาแต่เช้าอีกละ เพราะว่าอาหารแนวนี้ก็ค่อนข้างที่ยุ่งยากแหน่จักหน่อย บ่แม่นไปแหย่ไข่มดแดงเด้ มันไข่มดแดงทันได้มี ลาบเป็ดก็บ่แม่น ก็คิดอยากอยู่ดอก ลาบเป็ดก็ได้ ว่าสิไปกินนำเอกหนองคู สิได้กินบ่วะ ปีใหม่นี่ <laughs> โอ้ กำนันเอก ลืมไป ว่าสิไปกินกับกำนันเอกหนองคู สิได้กินบ่ปีใหม่นี่ ขึ้นบ้านใหม่อีหล่านี่ ไปฟังหมอลำกินลาบเป็ด สิได้กินบ่หนอ นะครับ เอาไปเบิ่งกันว่าเฮาสิมีหยังกินมื้อนี้นะครับ นะครับ มาเบิ่งกันว่าเฮามีหยังกินแหน่มื้อนี้ ถ่าจักคราวก่อนเด้อพี่น้อง มา ว่าเฮามีหยังกินกันมื้อนี้ เอาออกไว้คราวหนึ่งนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้แช่น้ำพี่น้อง บ่ได้แช่น้ำ พอดีนั่นล่ะพี่น้อง บ่ต้องแช่ดอก นี่ แนวกินเฮามื้อนี้ เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นๆ นะครับ โอ้ บ่มาแต่ไกลๆ เด้พี่น้อง พวกเจ้าว่ามันหยังเอา อ๋อมกะปู ปูยโสที่คือปูขอนแก่นบ่บุ บ่คือ เหลียวเบิ่งกะคือกันนั่นล่ะ ปูยโสกับปูขอนแก่นก็ได้ นี่นะครับ อาหารเช้าของมื้อนี้ แช่น้ำให้จักหน่อยก่อน ให้น้ำแข็งละลาย ฟิตใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง ฟิตใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวเฮาก็สิไปทำการการแสดงจักหน่อย นี่ อ่อมปู เอา คือมีเม็ดข้าวมานำ เอา นี่
เคียงเด้ เขาเอาเคียงออกคือ
เออ อ่อมปูพุ้น ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปนะครับ ก็คิดว่าสิมันอยู่ดอกเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยติดตามในภาคต่อไปก็แล้วกันนะครับ รอสักครู่หนึ่ง แดดส่องพี่น้อง ก่อนอื่นนี่สิเคี่ยวมันมันก่อนเด้ครับ อ่อมปู เห็นหม่องหนึ่ง ตำรวมกันเบิด ดำปื้อๆ อันนี้เฮาสิเคี่ยวเอามันมัน เคี่ยวเอามันปูไว้ก่อนนะครับ เวลา แต่มันก็สิโดนแน่ก็
เอาลงไงเอาลงให้เห็น
บ่เป็นหยัง นะครับ มันก็โดนแน่ บ่เป็นหยัง เสียเวลาแน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เสียเวลาแน่น้อยหนึ่ง อันจังซี่ก็สิตำใส่กันไว้ มันก็ดำเบิดตั๊วเนาะ เนี่ย มัน เฮาเคี่ยวออกเอา เคี่ยวออกมาใส่ถ้วยไว้ เวลา <coughs> นั้นเฮาค่อยไปเอาใส่ เอาโปกหน้ามันนะครับ มันก็สึกยากๆ แน่ดอกพี่น้อง ซ่าอยู่ กะอด อยากกินดีเฮาก็เฮ็ดเอาดีๆ นั่น จังซี่แหละ มันเต็มเลยพี่น้องเบิ่งดู บักคักเด้ ตัวน้อยๆ แหม มันเต็มท้องอื้อตื้อเลยพุ่น คัก
เอากล้องลงอย่างนี้เป็นหยัง
คักอยู่ นี่ มันเต็มกล้อง เอ้ย มันเต็มท้องนะครับ
มันเต็มกล้อง
มันเต็มกล้องพะนะ
มันเต็มกล้อง
ตัวน้อยเด้พี่น้อง แต่ว่ามันหลายหลายปูแหม แต่เงินทางยโสเขาเจ้า เขาเจ้าบ่กินก็อีกกะปู กะสิเป็นบางหม่องดอกหว่า คันแม่นก็ได้ แต่ว่าทางบ้านหมู่นั่นเขาเจ้าปลาหลาย ปลาเพิ่นหลาย เพิ่นเลยบ่กินปู
ไปเที่ยวไส ยายสัน
เอ๊ะ
ยายสันว่าไปเที่ยวไส คือไปตา
โอ้
มันก็พิมพ์รูปเรียกบอกไปได้แล้วว่าหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้านอยู่นี่แหละ
รูปเพิ่นถ่ายมื้อหั่น
เออ ก็นี่นะ
เออ
เนี่ย
โอ้
ไปเที่ยวไสกันนะ เพิ่นก็บอกว่าบรรยากาศหลังบ้านอยู่นี่ล่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายจะข้าวจะกู้กันเด้อพี่น้อง
ทักทายเช้าวันเสาร์ค่ะ
ตำพี่น้องตำ ตำแหลกๆจักสองเที่ยว เที่ยวแรกนี่ตำให้ละเอียดก็เลยเลยพี่น้อง โอ้ยหอมเข่าห่วยๆพี่น้องเอ้ย กรองเอาแต่น้ำมันพี่น้อง น้ำกะปู ตำเที่ยวแรกนี่ตำให้แหลก ตำให้ละเอียดที่สุดเท่าที่สิตำได้ แล้วเราก็สิมาตำอีกรอบหนึ่งนะครับ เราสิมาตำอีกรอบหนึ่งอยู่ นะ สำหรับ อ่อมกะปูเฮามื้อนี้ อาหารประจำฤดูกาลตัวพี่น้อง ถามว่ามันมีหลายบ่ปูซุมื้อ มันก็หลายอยู่หน้าฝนหน้า มันก็นั่นอยู่ แต่ว่ามันบ่แซ่บคือยามนี้ นะ เอา อย่าฟ้าว อย่ามั่ว อย่ามั่ว อย่ามั่วนะ เด็กๆ มันบ่แซ่บคือยามนี้นะครับ ตำกะปู อ่อมกะปูก็ได้นะ ยามนี้เพิ่นว่ามันมัน จังซี่แหละนี่ มันปูล้วนๆเด้พี่น้อง แงะแคะออก แคะออก นะ มันปูล้วนๆ มันปูล้วนๆ อย่าปากดู อย่าเว้าดูปานนั้น ลูกสาวก็ได้ กินบ่ทันได้ดอกลูก อีกะปูนี่ กินบ่ได้ดอก เป็นอีกะปูดิบ อีหล่าสิกินติ นะ หล่ากินบ่ได้ดอกลูก นั่น นั่น สมาชิกสามชีวิต นี่แหละชีวิต <coughs> ชีวิตที่สาม ฮ้องยาวๆอยู่นี่พี่น้อง อุ้ย ตำอีกหน่อยกัน นะ นี่ครับ
เออเอาปลาแดกใส่หม้อเนี่ยค่ะ
เอากะ
ไปวิ่งดูล่ะ
เครื่องอิหยัง
ปลาแดกใส่หม้อเนี่ย
เครื่องปรุงเครื่องแต่ง ตะไคร้ใส่ลงไป นะครับแล้วก็ เครื่องแต่งเครื่องเอหมู่นี้ก็สิมี พริกแห้ง นะครับตะไคร้โอ้แต่พริกแห้ง หอมแดงแล้วก็ กระเทียม นะครับแล้วก็กระเทียม
ใส่เกลือบ่ล่ะใส่เกลือหน่อยนึงบ่
ก็เกลือหน่อยหนึ่งนะครับใส่อยู่เกลือ ใส่เกลือเข้าไปจักหน่อย นะครับ ใส่ลงไป นะครับ ใส่ลงไป นะ นะครับ ใส่ลงไป โคเลให้เข้ากันตัวพี่น้อง เอาเอ็นเบิร์ด เอาไว้นี่เกิน นะเดี๋ยวเราจะได้ใส่อีกอยู่ สำหรับครกนะครับสำหรับครกเราจะได้ใส่อีกอยู่ เสียบพริกไว้อีกจักหน่อยกันไว้ถ้าใส่ป่นปลาพี่น้อง โอ้ ต้มแล้วก็หอมต้มแล้วก็กินแล้วจวนใจคือเก่าแหละน้ำปลาร้าก็ได้ นะครับเดี๋ยวเสียบพริกแห้ง ไว้ถ้าใส่ป่นปลา อาหารเช้าเฮา
ใส่บักกอกอะเด้อบ่ต้องใส่แบบนั้น
ป่นปลาใส่บักกอก
แล้วก็เอาหม้อนั่นตั้งลงมันต้องปิดแก๊ส
นะครับ ไปเช็ดสองหน่อย ตำนี่เหรอวะ นี่ นะครับเอาเดี๋ยวเราไป อ่อม อีกระปูทำกัน พี่น้อง แม่นก็เป็นอาหารที่กินยากอยู่เด้ ขั้นตอนมันหลาย แต่ว่าเห็นผู้เพิ่นลังผู้ลังเพิ่นเป็นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ยากดอกเพิ่นมาลวกกกกักเพิ่นก็แล้วแต่ว่าของปลาดากมันก็ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อย เนาะเฮาเฮ็ดกิน ผักมี4ใบของเฮาพี่น้อง นี่ ผักชี ผักอีตรู ผักคุณตรูแล้วก็ต้นหอมนะครับ สำหรับออม ปูมื้อนี้นะครับตั้งไฟให้เดือดนะครับตั้งไฟให้เดือด เลาะขอบมันที่มันฮ้อนนะครับขูดที่มันเป็นโตเป็นตอนเกินว่าเป็นตอนเป็นโตเลยเขาขูดออกจักหน่อยนะครับ เขาขูดออก นะ มันก็สิได้เนื้อปู นะครับมันก็สิได้เนื้อปูข้นๆนะครับมันก็สิได้เนื้อปูข้นๆจักหน่อยนี่ ขูดออก เนี่ยครับ ขูด เนี่ย ให้มันเดือดๆจักหน่อยก่อนพี่น้องค่อยเอาผักลงเนาะให้มันเดือดๆจักหน่อยก่อนค่อยเอาผักลง ผักน้ำบ่ทันเดือดเอาผักลงแล้วปาดเนื้อ
ไม่ พอมันเดือดเสร็จก็ปรุงเครื่องก่อน
นะ
ผักมันยุบแป๊บเดียว
เออ ก็เนี่ยนะครับ ให้มันเดือดๆจักหน่อยก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยไปหาเครื่องปรุงเครื่องแต่งมาปรุงถ่าเลยนะครับปรุงถ่าผัก นะ แต่ทีนี้ น้ำปลาร้า ชูรส น้ำปลานี่จักหน่อยก็ที่เท่านี้ล่ะเครื่องปรุงเครื่องแต่งก็ปกติพื้นบ้านเท่านี้แหละครับพี่น้องเนาะ นี่ ขาดบ่ได้ดอกเพิ่นผู้ว่า มึงนั่งลาย นะใส่ลงไปก็เลย นะครับก็ แล้วแต่ปริมาณได้พี่น้องแล้วแต่ชอบแล้วแต่มัก บ่ว่ากัน แต่ว่าผู้ใดว่าใส่หลายมันแซ่บข่อยบ่เชื่อ มันเลี่ยน น้ำปลาร้า เอาใส่อีกหน่อย ไป ใส่ลงไป อันใดมันสิแซ่บอันใดคิดว่ามันแซ่บใส่ลงไปโลด นะปรุงรสเรียบร้อย นะครับ นั่นว่าตัว อากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้อง เพิ่นว่า คันบ่แซ่บ นะครับเอา ผักลงนะครับผักลงบาด ลงไป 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 นะครับ บ่ว่าน้ำหมู่ดอก มนุษย์ ก็สิว่าคนคือเก่านั่นล่ะ โอ้ยหอมผักชีหอมผักอีตูใส่กันพี่น้องเอ้ย หอมผักชีหอมผักอีตูใส่กัน ม่วนกุ๊บ ซิมเบิ่งจักหน่อยแหน่แม่ เอ้า คือหวานแท้พี่น้อง มันหวานหยังล่ะ หวานน้ำปลาร้าแท้ๆ ข้อยว่า บ่มีปลาร้า บ่มีปลาร้าสดพี่น้อง หวาน หวานหอม ชวนรับประทาน บัดทีนี้ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิเอามันปูที่เฮาแคะออกมานี่นะครับ ลงโปะหน้า ปิดหน้าด้วยมันปู แม่นเบิดล่ะพี่น้อง นี่ ปิดหน้า เพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นตากินตาอยาก ล้างออกเอาให้มันเบิด เพื่อที่แคะได้ สุดยอด เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับอ่อมกะปูเฮามื้อนี้ อาหารเมนูหลักก็คืออ่อมกะปูนี่ล่ะพี่น้อง เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับ โอ้ย เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ อ่อมกะปู อาหารอีสานพื้นบ้านตามฤดูกาล คือว่าคันบ่แม่นฤดูกาลนี้ก็บ่มีมัน มันก็บ่แซ่บนะครับ มันบ่หอม มันบ่มัน ฤดูกาลแห่งการกินกะปู ของภาคอีสานบางส่วน บางโซนบ่ได้กินเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อนะครับ ในบางส่วนบางโซนผู้เพิ่นมีปูปลานาน้ำหลาย ปลาเพิ่นหลาย เพิ่นก็บ่กินกะปูนะ แต่ว่าบางส่วนบางโซนนี่ขุดจนบ่มีหม่องสิย่าง ไฮ่นา มีแต่ฮู มีแต่ฮอยขุดกะปู เอาส่ำนั้นล่ะ สำหรับคลิปนี้ บ่ได้เว้าหลายยายห่าง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ